โอ้โห จาระเม็ดจาระเม็ดจาระเม็ด
โอ้ยรุ่นนี้หันอันนี้ก็บ่เข้า
มัน
มันใหญ่โพด
มันคอปลา
มัน
มันคอตาลบ่นั่น
ก็ตา
ไม่ โอ้ตามันทะลุ โอ้โห เบิ่งได้ครับจาก เกือบคนเบอร์43นะครับเนี่ย มา โอ้ยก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 อ่ะ อ๋อ จาระเม็ด10 โล10 โล
เอานี่
จาระเม็ดยักษ์นะครับมื่อนี้ ปลาจุ่มจาระเม็ดครับผมกับ จาระเม็ดหนึ่งนะครับผม ตัวอย่างไง สุดๆนะครับผม ตบเองเบิ่งขนาดเบิ่งขนาดด้วยครับนี่ซ่อน เอามันล่างนะครับปล่อยน้ำไหลตลอดแล้วก็ใส่ เอาซ่อนนะครับขูด เกล็ดมันออกนะครับตัวใหญ่จังไงนะครับผม ไส้นี่แต่ว่ามันมีหา6 โลอะครับ ดูเพิ่งเนี่ยครับ พอเขาถอดเกล็ดแล้วนะครับล้างด้วยน้ำเปล่าครับผมให้สะอาด เอาให้บุมีเกล็ดเลยนะครับผม เนื้อเนียนเลยนะครับ เอาปลาจาระเม็ดนะครับมาหั่นเป็นชิ้นพอดีครับ เนื้อมันเต็มๆเลยครับแน่นๆนะครับหอมบ่คาวปานใด ส่วนหนึ่งก็เอาไว้หนึ่งนะครับ ตัวนี้
พี่ยุทธไทย
กินเลยครับ
อะไร
หมูกระทะ